สวัสดีครับ วันนี้ครูบอมมีผลงานของหนึ่งในนักบาสเกตบอล NBA ที่ครูบอมชอบมากๆนะครับ ถ้าลูกศิษย์ได้เรียนกับครูบอมมันก็จะรู้ว่า โอ้ครูบอมเนี่ย เป็นแฟนบาสตัวยงเพราะว่าตัวเองก็ชอบเล่นบาสอยู่แล้วนะครับ มาเรียนกับครูบอมบางคนก็จะได้ figure นักบาสติดกลับไปด้วยนะครับ <laughs> อันนี้เป็นความชอบเหมือนกันนะครับ ก็ Kobe Bryant เป็นหนึ่งในโอ้โห นักบาสในประวัติศาสตร์ NBA ที่ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะครับ หลังจากไมเคิลจอร์แดนเนี่ยก็จะมี Kobe Bryant เนี่ยครับที่แบบโอ้โหแบบเก่งมากๆ แต่ก็น่าเสียดายที่แบบเขา ประสบอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับ แล้วก็เสียชีวิตนะครับ พร้อมกับลูกสาวเขาด้วยเนาะอันนี้ก็วันที่เฮลิคอปเตอร์ตกนะครับครูบอมก็นั่งทำ mind map แผ่นนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการเก็บรวบรวมแบบ legend ของเขาอะประวัติของเขาด้วยนะครับ รูปภาพก็เลยอยากจะได้รูปภาพที่ค่อนข้างแบบมันเหมือนจริงเลยนะ ก็เลยไปค้นหาใน Google แล้วก็ยืมรูปภาพมาใช้นะครับ เนี่ยเห็นไหมอย่างรูปแบบอันนี้ครับเป็น Central Idea เนี่ยโอ้โหเป็นรูปที่ Black Mamba เป็นฉายาของเขาที่แบบค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ในส่วนที่ทำก็จะมีเรื่องของ ข้อมูลส่วนตัวของเขานะครับ มีเรื่องของอะไรครับ ไทม์ไลน์ในเส้นทางอาชีพบาสเกตบอลของเขานะครับ มีตอนที่เขาไปเล่น All Star นะครับ แล้วก็อะไรครับ มีในเรื่องของนี่ NBA นะครับ ตอนที่อยู่ NBA เนี่ยเขามีเขาเรียกว่า record อะไรไว้บ้างนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น รูปสวยๆ ก็มาตั้งไว้เป็นว่าเขาคือ The Legend นะครับของ NBA คนหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ผมทำในแท็บเล็ตนะครับ พอทำในแท็บเล็ตเนี่ยการดึงรูปอ่ะมันดึงได้ง่ายนะครับ ใครใช้แท็บเล็ตอยู่ก็ลองใช้โปรแกรมที่จดๆวาดๆที่เราคุ้นเคยนะครับ แล้วก็ลองใช้ mind map ถ้าเราวาดไม่เก่งเนี่ยสิ่งนี้ช่วยเราได้ดีเลยนะครับ โดยการดึงรูปภาพมาช่วยนะครับ ก็ลองไปทำเรื่องที่เราชอบ อาจจะไม่ใช่นักบาสเกตบอล อาจจะเป็นฟุตบอลนะครับ เป็นว่ายน้ำเป็นปิงปอง เป็นแบดมินตันอะไรก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็นะลองไปทำกันดูนะครับ ก็จะมีความสุขแล้วก็สนุกด้วย เพราะว่าเป็นบุคคลที่เราชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ